เอาเว้ย ลองใส่ดู โอ้
ถือรองเท้ามาเฮ็ดหยังยาย
โอ้ย รองเท้า บ่มีรองเท้าใส่นี่ ตัดแล้วครึ่งนึงนี่
ฮะ
มันบ่มีรองเท้าใส่
ตัดมาเฮ็ดหยัง
เอา มันเกิน มันเกิน เห็นบ่นี่ มันเกิน มันเกินตีนนะนะเดี๋ยวดู
อ๋อ ตัดตีนบ่ได้ติ
รองเท้าเขาก็บริจาคมา ขอตังค์ซื้อรองเท้าแน่
โอ้ย ตาบ่มีตังค์หรอก
บริจาคให้แน่เนี่ย บ่มีรองเท้าใส่ดูนี่ อันนี้เขาก็ให้มานี่ นี่ยายตัดไปแล้วครึ่งนึง เดี๋ยว
ตัดใส่ ตัดใส่สั่งจะได้ดอกยาย
ตาสงสารเนาะ บ่มีตังค์ซื้อไหม
อดสาใส่ไปก่อน
เห็นไหม อันนี้ตัดแล้ว อันนี้ตา
เสมอตีนบ่
โอ้ นี่เดี๋ยว เหลือตัวนี้ยังไม่ตัดนี่ เดี๋ยวตัดก่อน นี่ตัดมาแล้วก้นมัน โอ้ย คือมันยากแท้ตา ตัดก่อน
ตัดให้มันเสมอกันแน่ล่ะ
ถ่ายคลิปมาตั้งโดนบ่ไร มันจิได้นำเขาเนาะตาเนาะ จะได้มีเงินซื้อรองเท้าเนี่ยนะ เนี่ย
เดี๋ยวก็ได้ดอกเพิ่นมา
โอ้ ดู น่าสงสารแท้
เพิ่นเห็นรองเท้าแล้ว เดี๋ยวก็ได้เอาซั่น
เขาให้มาซ้ำแม่เนี่ย ไปหาคนว่าเขาให้มานี่ ทีนี้มันเลยตีนมันสั้นนี่ มันก็เลย มันเตลิดตีนนะ นี่ตัดแล้วครึ่งนึง
ทีหลังอย่าเฮ็ดตีนสั้นละแม่
เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนตอนนี้
เฮ็ดให้มันคือเก่ามันนะแม่
โอ้ นี่มันยังเกินอยู่
เฮ็ดให้คือเก่าเขา
เนาะ เอาออกมันเท่ากันปะนี่
แต่งให้มันงามๆ จักหน่อยตัว
เอาออกมัน โอ้ เดี๋ยวอีกหน่อยนึง โอ้ย โอ้ย สวัสดีจ้า เพื่อนๆ ทุกคน ทุกคน ยายขอตังค์ซื้อรองเท้าแน่
บริจาคสักคนละบาทก็ยังดีเนาะ
<laughs> ยายขอตังค์ซื้อรองเท้าแน่นี่ ยายนี่เฮ็ดคลิปมาตั้งโดนเลยเด้นี่ สิพอปีแล้วนี่ มีแต่รองเท้าเก่าๆ เขาเอามาให้นี่ มันเกิน มันเตลิดตีน ยายก็เอามาตัดนี่ ขอตังค์ซื้อรองเท้านี่เด้อ เดี๋ยวตัดอีกก่อน เดี๋ยว โอ้ มันพอหรือยังตา โอ้ มันยังอยู่ตา เดี๋ยวตัดอีกก่อน เอ้ย มีคนสงสารยายเนี่ยบ่น้อ รองเท้าก็บ่มีใส่นี่ ดูไปไร เอามีดตัดเอา มันเตลิดตีนเนาะ โอ้ ใส่ดูก่อน อยากได้รองเท้าใหม่เด้ อู้ เห็นแต่ว่าก็ได้เนาะ ให้แต่กันใส่แต่อันเก่าๆ ตาก็บ่ซื้อให้ยายแน่เว้ย เห็นแต่ว่าก็ได้เนาะ
ตาบ่มีตังค์เว้ย
เพื่อนๆ เอ้ย สงสารยายนะบ่ กดให้ยายหน่อยเด้อ
โอ้ย ยุงกัดหูยายเอ้ย
เนี่ย เดี๋ยว เออ ใกล้จะพอดีแล้วตา เดี๋ยว เดี๋ยว ทางนี้อีกก่อน โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ตัดทางนี้อีกหน่อยนึงเว้ย
ยุงก็หลายหลาย
โอ้ ใส่ดูก่อนบัดนี้ ใส่ดู เอ้ย งามเลยเด้ตา นี่เห็นไหม <laughs> เอ้ย งามแหละเพื่อนๆ เอ้ย ได้ใส่รองเท้าใหม่แล้วบัดนี้ นี่ ตัดแล้วเห็นบ่ เลย นี่บ่ต้องซื้อเลยนี่ ตัดแล้ว ใส่พอดีเลยบัดนี้ เออ เข้าท่า เข้าท่าเด้อ โอ้ย สบายใจได้รองเท้าใหม่ รองเท้าคนละครึ่ง <laughs> รองเท้าคนละครึ่งนะเนี่ย เนี่ย ครึ่งหนึ่งเนี่ย เอาทิ้งแล้ว รองเท้าคนละครึ่งนี่ โอ้ย ไป นี่ส้นมันยาวเกินโพด เออ ไม่เอาแล้ว ใส่แค่นี้ก็พอแล้ว รองเท้าคนละครึ่ง มาทั้งคู่เนาะตาเนาะ เอ้ย บ่ดังให้มันรู้ไปวิวเนาะตาเนาะ เออ ให้มันได้วิวหลายๆ หน่อยเด้อ อยากพานำเขาเนี่ยเนาะ เนาะตาเนาะ จะได้ตังค์ไปซื้อรองเท้า โอ้ย ใส่เบิ่งก่อนเด้อ ลองดูตา ลองตีนดู ลองรองเท้าดู พอดีไหม
พอดีอยู่
นี่เนาะ พอดีละเด้ โอ้ย ไปบ้านก่อน โอ้
ไม่
ตากินข้าวอยู่ กินข้าวกับอิหยังตา
ต้มหน่อไม้กับพริกกะปิ
ไหน
เนี่ย
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บก็มากินเถอะแม่
โอ้ นี่พริกกะปิ นี่หน่อไม้ มีแค่นี้ดิ
กินแค่นี้ก็พอแล้ว
เออ ตากินคนเดียวก็อิ่มแล้ว ป๊าด เป็นตาแซ่บกิน
อย่างเผ็ดเลยยาย
อย่างเผ็ดเลยติ หน่อไม้มีแค่นี้ติ โอ้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
หาได้แค่นี้อะ
พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่เบิ่ง นี่ มีแข้วบ่ตา มีแข้วบ่
แข้วบ่มีก็เตะซ้ายเตะขวา เตะไปเตะมา เตะเข้าโกบึ๊บ
ไง อ๋อ จะเป็นโกซะแล้วเนาะ เออ
โกมันว่างเด้ <laughs> มันบ่มีอารักขา โก
ปาด กินข้าวกับหน่อไม้ เป็นตาแซ่บเนาะ แข้วก็บ่มี กินหน่อไม้ อันนี้พริกกะปิ อื้อหือ อาหารเย็น
มันบ่เย็นแล้วยาย มี 1 ทุ่มแล้ว
ติ โอ้ อาหาร 1 ทุ่มติ กินส่ำนี้ก็อยู่ได้นะ
ได้แล้วเนาะ
เออ
กินส่ำนี้ก็หรูแล้ว
โห นี่อาหารสุดหรูติ โห พี่น้องเอ้ย เบิ่งอาหารสุดหรูของตา เออ เป็นตาแซ่บตาลำ
มีก็ให้ตาขอซื้อหมูซื้อไก่ในตัว
พรุ่งนี้อย่าลืมไปซื้อรองเท้าให้ยายเด้อ รองเท้าคนละครึ่งอะ <laughs> ตา ตา ได้กินข้าวแล้วกินข้าวต้มด้วยนี่
ไหน
นี่ข้าวต้มมัดนี่
ปะติโท
เออ
ให้มัดให้ข้าวต้มมัดหน่อย
ยายแล้วว่าเนาะ
เหรอ
เออ นี่ นี่ข้าวต้มยายห่อมื้อนี้
มัดข้าวต้มขึ้นหนาฮัก
นี่ งามบ่ เออ
งามอยู่
ห่อให้ตากิน เดี๋ยวยายจะลองแกะเบิ่งเด้อ
แกะดูมันสุกบ่ยาย
เนาะ แกะดู <coughs> สุกบ่ ต้ม
โอ้ย เผ็ดก็เผ็ดเนาะ เร็วๆ เนี่ย
เออ กินแล้วก็กินของหวานด้วยนี่ มันก็หวานอยู่ ข้าวต้มผัด แต่ว่า
เอาข้าวต้มผัดคือใส่ใบตอง
เอา ใส่ใบตองบ่ใส่สิเฮ็ดจังใดแล้ว อุ้ยเนาะ
ข้าวต้มผัดเขาก็ใส่กระทะ
สิแกะก่อน ไหนล่ะ ยายก็ห่อ คือเนาะ โอ้ นี่เจอแล้ว โอ้ย ตาแซ่บเลยเนาะ ข้าวต้ม
มา มา แก้เผ็ด
อ่ะ ตา เอา อ่ะ กินก่อน เอากินดูสิ นี่ของยาย
กำลังเผ็ด
<laughs> ข้าวติดปาก เอาไว้ฝากผู้สาวติ เออ แซ่บปะ
แซ่บ แซ่บ
เด้ ถ้างั้นยายจะกินอันนี้ โอ้ ให้ยายแกะให้พร้อมเนาะ เออ
แซ่บปะ เดี๋ยว
โอ้ เขย่า
มันกินหลาย
โอ้ นี่กล้วย เออ ห่อใส่
หน่วยกล้วยก็ใหญ่ๆ
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย กินข้าวต้มนำกันเด้อ กินก่อนบัดนี้
ระวังมันติดคอเลยยาย
อร่อยเนาะ แซ่บ เอ็มเอ็มเนาะ
ลำแจ๊ะ
อ้าว จะมาลำมาลำเนี่ยมันละ จะมาลำไหม แซ่บดีเว้ย มีกล้วย กล้วยงอมๆ เอ๊ะ ยายก็ทำเป็นเนาะ ยายบ่กินข้าวเลย ยายจะกินข้าวต้มก็อิ่มแล้ว
เจ้า ตาก็อิ่มแล้ว เลิก ตาอิ่มแล้วเนาะ เก็บวะ
ไป เก็บ
ไปจ้า
ต้ม โอ้ย นั่งกินให้หมดนี่แหละ สองมัดสามมัดนี่
โอ้ย สามมัดเลย
แซ่บ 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 พอเลยล่ะ ตาไปไสเนาะตา ไปทางใดล่ะ โอ้
ยาย ยาย
เออ
ได้ไก่มาแล้วเนี่ย
เนี่ย
เฮ็ดไหนกินเหรอ
เอามาแต่ไสเนี่ย
พูดแล้ว
ติ โอ้ย เฮ็ดได้กินเนี่ยตา
ยายเอาต้มน้ำปลาเด้อ
ต้มน้ำปลาติ โอ้ เอาต้มน้ำปลา อยากกินต้มน้ำปลา อ่ะ เดี๋ยวยายจัดให้
เอาไก่ใส่นำหนา อย่าไปใส่แต่น้ำปลานะ
ติ ปะ เดี๋ยวยายจัดให้ แซ่บๆ เนาะ ไหนดูตัวไก่สิ โอ้ บักใหญ่เลยเนาะ ไก่บักใหญ่ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว
เฮ็ดหยังยาย
ต้มเนี่ย เดี๋ยวต้มไก่น้ำปลาเนาะ เดี๋ยวต้มไก่น้ำปลาเพิ่นว่า นี่ตา จะต้มน้ำปลาเด้
โอ้ ตัวใหญ่แท้
น้ำเดือดพอดีละ เออ ตัวบักเอฟเลยเนาะ
โอ้ ตัวนี่ เอฟเลย
ต้มน้ำปลา น้ำเดือดแล้ว เอาตา ตีนมาทำ
ตีนมันคือยาวแท้
ตีนมาทำยังไงเนี่ยตา
เอากด เอาฝามันมาปิดติ เอาไม้ขัดไว้ก่อน
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว นี่กึนมัน ใส่กึนมานำเนาะ เออ ตีฟ้าเลยเนาะ
โอ้ มื้อวานนี่กินพริกกะปิ วันนี้ได้กินไก่ต้มน้ำปลาแล้ว วานตอนค่ำอ่ะ นะ คือแซ่บแท้วะ ยายเอ้ย
เออ
มา มา สุกแล้ว สุกแล้ว
สุกแล้วใช่ไหม
เออ โอ้
ไหนเบิ่ง ไหนเบิ่งดู
โอ้
โอ้ ไก่ต้มน้ำปลา
พี่ไอ้หนาแซ่บแต่ว่า
เออ
แซ่บ
สุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว
ปาด น้ำพริก
จิ้มน้ำพริกเบิ่งก่อน
น้ำพริกสามรส
โอ้ย ยายเฮ็ดเป็นเว้ย
โอ้ย เฮ็ดเป็นแล้วเนาะ
กินคำใหญ่ๆ ก่อนเว้ย โอ้ย กินกับพริกกะปิหลายมื้อวานนี่ กินแซ่บๆ เบิ่งดู
แซ่บ ปอด
เบิ่งตักข้าวอยู่หลาย
จะไล่หนีติ โอ้ ตาแซ่บเนาะตา เปื่อยอย่างดีเลยนี่
เปื่อย
ไก่ต้มน้ำปลาเด้อพี่น้อง เรียกพี่น้องกินนำ
กินเด้อหมู่ๆ เพื่อนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ตับเด้อเนี่ย ตับ ตับไก่ ตาบ่มีแข้ว กินของอ่อนๆ เนาะ เอาตักคำน้อยๆ พอ มาเด้อ กินหมดนี่จากเด้อ หมู่เพื่อนเด้อ อย่าน้ำลายไหลนะ
ไก่ต้มน้ำปลา
ยายต้มเป็นเด้อ ตาเป็นคนกิน ยายเป็นคนต้มเนาะ
บ่แม่นต้มตุ๋นเด้ <laughs> ต้มอย่างเดียวไม่ได้ตุ๋นเด้อ เออ แซ่บเว้ย
ว่าสิอบปี๊บบ่ได้อบนะ
นะ คือบ่อบปี๊บเนาะ เอ้ย
ดู เบิ่งมันเปื่อยโพด เปื่อย เปื่อย แซ่บหลาย แซ่บหลาย
เดี๋ยวยายไปตักข้าวมากินก่อนนะ เดี๋ยวตาจะกินหมดหนีจากเว้ย
ไปตักข้าวมากินเด้อยายเด้อ
บ่งั้นเบิดเลยละเนื้อ